ตอนนี้เราจะไปที่สุสานของ Paul Walker
Mm, look up here, dear. Very strange.
ว้าว
This is for him.
นี่ไงเรามาถึงแล้ว ทางขึ้นสุสานของ Paul Walker
Nobody there? Nope.
นี่ไง
Maybe they know, dear.
บี เอ็ม ดับเบิลยู อยากให้เป็นของรถ อยากให้เป็นรถของวินดีเซลจังเลย น่าจะเป็นตรงนี้ค่ะ เราจะเข้าไปภายในบริเวณสุสาน I saw him เจอแล้วค่ะ Walker.
Mm-hmm.
That's him.
I think yes, dear.
Yes, dear, I remember. ดีใจมากเลยค่ะ ได้มาเยี่ยม ดีใจมากเลยที่ได้มาเยี่ยมพอล วอลเกอร์ เขานอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่ดอกไม้วาง